รถแหละไปดีนะ
อืม <laughs> น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน
อ๋อลืมไปเขามีเบรกตรงเท้าด้วยแต่เบรกไม่ค่อยอยู่นะ
เออ อย่าเพิ่งมันเบรกสี่ล้อ ฮะ
โอเค แต่เบรกไม่ค่อยอยู่เหมือนเบรกมือเบรกมือชัดเจนกว่าเยอะ
เออมันเหมือนมันชะลออะไรประมาณนี้ เบรกขาไม่ได้ใช้เลย หายหมดเลย หายกันหมดเลย
อ้าวเราตามกันมาแค่สามคน เราขับกลับไปรับอีกทีไหม
นั่นนั่นนั่นหา
ขับกลับไปรับเขาไหม พี่ขับกลับไปรับเขานะ เดี๋ยวขับมาให้แป๊บเดียวโอเคเนาะ ขออีกสักรอบ
โอ้โหอันนี้อันนี้ได้ภาพนี่เลย ได้ภาพมาเต็มๆระยะไกล
เนี่ยเครื่องร้อนขึ้นมาทันทีเลย
ฮิต
แต่ไม่ใช่ มันไม่ดับแหละ
ดูซูมกันซูม
อ๋อ โอ้โห
มากันแล้ว
มาแล้วครับ
คาราวาน dlink dlink ลิงดี ต้อง dlink เดี๋ยวเราจะไปลุย คันนานะครับสนุกแน่นอน ไปดีกว่า